ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิจากเพชรยนต์ ก็อยู่ในช่องพันสอง Eco Car เดี๋ยววันนี้พามารับชมรถนะครับ แนว Eco Car กันว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ วันนี้คุณผู้ชมมันมีจอดอยู่หลากหลายรุ่นนะ Eco Car ตอนนี้ที่บริษัทผมก็ประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย คัน เยอะมากนะ รวมทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะ แต่วันนี้ที่ผมยินดีนำเสนอเลยเนี่ยนะครับ ก็คือยาริสตัว ห้า ประตูคันนี้ นะ สีเทาโซนิกหรือว่าเทาแลมโบนะครับทำไมถึงอยากวันนี้ผมอยากขายคันนี้ เพราะว่าคันนี้คุณผู้ชม มันเป็นสีที่แบบว่าในตลาดรถมือสองเนี่ยมีไม่เยอะย้ำนะว่ามีไม่เยอะ ปกติที่เราเจอเนี่ยตัว ห้า ประตูแบบนี้เราเจอสีอะไรกันครับ บ่อยๆเลยสีสีเทาเข้ม สีขาวถูกไหมนะครับ แต่ว่าสีเทาโซนิกหรือว่าสีเทาแลมโบเนี่ยหายากมากๆนะครับในตลาดรถมือสองมีน้อย และคันนี้ปี ยี่สิบสาม ไมล์สองหมื่นสองพันนะเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูกัน เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดูคันนั้นเดี๋ยวไหนๆก็เดินผ่านเนาะถ่ายภาพติด สาม คันนี้ละ เดี๋ยวบอกราคาให้ทุกคันเลยละกันนะครับ คันนี้นะครับเป็น New Yaris a t i v นะครับทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าแปด อันนี้คือถ้าใครสนใจข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมคุณพี่ inbox สอบถามหาผมได้เลยนะ ที่ช่องทางด้านล่างซ้ายมือนะครับ คิว อาร์ Code หรือว่าเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ ดูป้ายราคากันนะครับ Yaris New หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับ สี่แสน กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกิ้งกลางเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคันนี้ครับเป็น Nissan Almera นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หน้าเหมือนตัว Transformer เลย หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ มาในรุ่น อี แอล นี่ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ไมล์การใช้งานครับ ห้าหมื่นเก้าพัน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามานะครับ เดี๋ยวส่งรูปภาพแล้วก็รายละเอียดเลยผ่อนให้นะครับ ต่อมานะครับ Yaris นะครับ ห้า ประตู หนึ่งจุดสอง Sport สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยอยู่แล้วนะครับ ไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น นะ ไมล์ สามหมื่นสี่พัน ปี ยี่สิบสอง นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ มา มาดูคันนี้ดีกว่านะครับ คันที่ผมสนใจอย่างมากเลย เพราะว่าค่อนข้างสวยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น detail ตัวหน้าตานะครับ ที่เป็นตัวหน้าใหม่ นะ หน้ามันเนี่ยคล้ายๆ Yaris ตัว จี อาร์ เลยนะ แล้วก็สวยเท่นะครับ หน้าใหม่ดูดูแบบว่าดูสปอร์ตยิ่งขึ้น นะครับ หน้าเหมือนปลาฉลามนะประมาณนี้นะ หน้า Hammerhead นะครับ คันนี้ปี ยี่สิบสอง ย้ำให้อีกรอบ ปี ยี่สิบสอง มาดู นะ มาดูฮะ ไมล์สองหมื่นอ่ะปี ยี่สิบสาม ไมล์สองหมื่นสอง เห็นไหม จำสลับกันแล้วเพื่อนๆ อย่าถือสากันนะครับ ปี ยี่สิบสาม ไมล์สองหมื่นสอง สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่ากับวันนี้ราคาเนี่ยมันถูกหายไปแล้วจากป้ายแดงคุณผู้ชมถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท คุ้มมากนะครับ สามารถซื้อสดก็ได้หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ดอกเบี้ยเราสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ สี่ ปีอยู่ที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้น นะครับ ใครอยากจะผ่อนระยะสั้นระยะยาวนะครับ แค่ไหนก็ทักทายสอบถามปรึกษาได้นะครับ คราวนี้ถ้าเราผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเนี่ย ค่างวดเฉลี่ยตกประมาณ แปดพัน กว่าบาท นะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ สามารถผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปีนะครับ เราไม่ต้องผ่อนยาวนานถึง เก้า ปีนะครับ เหมือนป้ายแดงไม่ต้อง แล้วนี้ออกรถศูนย์บาทได้เลย นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ลายตัวใหม่ครับ หน้าดิสหลังดรัม ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ สีสันสวยครับ เหลี่ยมสันมุมคมสวยงามชัดเจน แล้วก็คันนี้ผมเบิกฟิล์มติดให้ใหม่แล้วเรียบร้อย นะ รอบคันครับติดให้ใหม่นะครับ คิ้วกันศาสตร์เบิกติดให้ใหม่เรียบร้อย นะครับ กระจกเดิมนะครับ โตโยต้านะครับ ทั้งหมด ของเดิมหมด นะครับ ให้ดูด้านในครับ แผงประตูสวยงามครับ สีดำสะอาดสะอ้านครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังครับ ตัวใหม่ครับ ทรงยังจะเป็นแนวแบบ ทรงออกสปอร์ตแล้วนะครับ ตัวเบาะนะ ทำไมนะ ก็นี่ฮะ ปีกเบาะเขาทำดีไซน์ออกมาเนี่ยให้รู้สึกว่ามันสูงยิ่งขึ้นทำให้มันโอบรัดโอบรัดนะครับสรีระเราได้ดีนะ ขนาดเราเข้าโค้งหรืออะไรแบบนี้ครับ มันนั่งแล้วมันกระชับ มันไม่หลุดนะครับ ออกจากตัวเบาะ ประมาณนั้นนะครับ จอกลางครบเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวเข้ามาดูออปชั่น ให้ดูด้านในสักนิดครับ ข้างในไม่มีช้ำครับ ไมล์สองหมื่น นะครับ ไมล์สองหมื่นภายในไม่มีช้ำเลย กิ๊บกิ๊บสะอาดสะอ้านแบบนี้ นะครับ ภายในสวยๆนะครับ ด้านหลังครับ สวยงามครับ ด้านหลังไฟท้ายนะครับ สะอาดสะอ้าน แล้วก็จะบอกว่าเรื่องของไฟท้ายไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวแต่อย่างใดเนาะ อย่างที่บอกฮะ รถมันปีใหม่นะครับ เมื่อรถปีใหม่เนี่ยสภาพหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันสวยแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ โครงสร้างเดิมด้วยคันนี้ หากซื้อไปนะลูกค้าตรวจเจอว่ารถไม่เดิมนะ เคยมีการชนมานะครับ นะครับ ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้ซื้อคืนทันทีครับ นะคันนี้เปรียบเทียบกับป้ายแดงได้เลยคุณผู้ชม แต่ว่าราคาหายไปถึงแสนสามนะครับแสนสามเยอะนะคุณผู้ชมนะครับ ราคาที่มันถูกหายไป นะครับเสาอากาศคีบฉลามมีมาให้ครบนะครับล้อแม็กขอบสิบห้านะไม่มีริ้วรอยการเบียดเลย นะใสๆครับมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ ตัวรถยังไม่เคยผ่านการเคลมสีหรือว่าทำสีแต่อย่างใดเลย คือใสๆเลยประวัตินะครับคันนี้ ส่วนภายในครับ สะอาดสะอ้านครับ แบบนี้เลย นะครับ ภายใน นะมาดูด้านหลังกันครับ เอ นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction รับสายวางสายได้นะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทนะครับเป็น push start แล้วเรียบร้อย นะครับกุญแจเป็นรีโมท นะครับเหยียบปุ๊บสตาร์ทได้เลย อ่านะครับ อ่า นี่นะครับ เลขไมล์สองหมื่นสองพันนะครับ พวงมาลัยสามก้าน นะครับจอกลางครบ นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับผมแอร์อัตโนมัตินะครับแอร์เย็นแน่นอนครับ Toyota หายห่วงสบายใจได้ นะครับมีที่วางแก้วน้ำสองใบได้เกียร์ออโต้ครับ กล้องหลังมีให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นะครับ เบรกมือเป็นแบบก้านยกครับ หลังคาสีดำนะครับไฟเพดานติดครบ กระจกมองนะครับสติ๊กเกอร์ของเดิมครับ ด้านข้างด้านหน้าครับ ครบครับ ปกติแบบนี้เลย นะครับสำนงสำเนาคู่มือด้านหน้านะครับ นะครับตามสไตล์ตามสเต็ป นะครับมาดูห้องเครื่องกันครับเพื่อนๆ ห้องเครื่องเดิมๆนี่ฮะ นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับหรือว่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับภายในกิ๊บๆเลยสะอาดสะอ้านมากครับไมล์สองหมื่นนะ ตามเลสตามข้อต่างๆยังเงายังใสอยู่แบบนี้เลย นะครับหัวน็อตด้านข้างด้านหน้าทุกอย่างเดิมสมบูรณ์ครับ นะเดิมๆหมดเลยสมบูรณ์มาก ด้านของด้านข้างเป๊ะหมด นะครับ คานหน้าทุกอย่างของเดิม นะครับใครสนใจต้องรีบด่วนนะเพราะว่าลูกค้าเริ่มดูแล้วนะครับอันนี้นะลูกค้า นะครับเมื่อกี้ลูกค้าเดินผ่านบอกคันนี้น่าสนใจเห็นไหม นะเพราะว่าด้วยสีเป็นสีพิเศษนะครับแล้วก็หายากด้วยนะครับในตลาดรถมือสองนะครับไมล์แค่ สองหมื่น นะครับปียี่สิบสามนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับใครสนใจรีบเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ